สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ 2349 การทำลายค่ายกล 8 บุตรแห่งชีวิตและความตายที่ไม่อาจทำลายล้างได้อาจทรงพลังแต่จางลั่วเฉินไม่ได้อยู่คนเดียว อาจไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ที่จะทำลายค่ายกลนี้ได้หากเขาปลดปล่อยราชากระบี่นรกเลดี้วินราชาสินลั่วและเย่ติงไห่จากน้ำเต้าม่วงอย่างไรก็ตามนี่คือดาวบ้านเกิดของตระกูลหยานหลัวไม่เพียงแต่พวกเขาจะมี8บุตรแห่งชีวิตและความตายและสีเท่านั้นแต่พวกเขายังต้องการหยานหวงถูหยานอูเซินและมหาเซียนจำนวนมากอีกด้วย หากเลดี้วินและคนอื่นๆได้รับการปล่อยตัวตระกูลหยานหลัวจะมองเขาเป็นศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและจะรวบรวมกำลังที่แข็งแกร่งที่สุดเพื่อจัดการกับพวกเขา จางลั่วเฉินกลับสู่ร่างเดิมและกล่าวว่า อูอูจี้อยู่ในมือของข้าเจ้าไม่สนใจชีวิตหรือความตายของเขาเหรอ หากมหาเซียนลั่วเฉินต้องการสังหารอูอูจี้ย่อมต้องมีคนที่มีนามสกุลอูมาล้างแค้นให้กับเขา ซีกล่าว ขณะที่ซีกล่าวเช่นนั้นดวงตาของเขาเปล่งแสงสีดำออกมาเขาสวดคำสองคำอย่างแผ่วเบาว่า จับกุมวิญญาณ ทันใดนั้นวิสัยทัศน์ของจางลั่วเฉินก็มืดลงและเขาก็รู้สึกเวียนหัว การจับกุมวิญญาณเป็นหนึ่งในวิชาที่ทรงพลังที่สุดของเส้นทางวิแคนโดยการฝึกฝนของซีหากเขาต้องการเขาสามารถควบคุมสิ่งมีชีวิตทั้งหมดภายในรัศมี 10,000 ลี้และถูกเขาควบคุม พลังสมาธิของซีเป็นหนึ่งในพลังที่ดีสุดในตระกูลหยานหลัวมันถึงระดับ 65 แล้วและไม่อ่อนแอไปกว่าของจางลั่วเฉินเลย นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเขาจึงใช้เส้นทางแห่งวิแคนเพื่อส่งอิทธิพลต่อจางลั่วเฉินได้ ฟุบ แปดบุตรแห่งชีวิตและความตายที่บรรลุถึงขั้นความสมบูรณ์แบบอันยิ่งใหญ่ในขั้นพัฒนาการต่างก็ประสานมือเข้าด้วยกันพลังสายเซียนระเบิดออกมาจากร่างกายของพวกเขา สี่คนถูกปกคลุมไปด้วยแสงสีขาวสี่คนถูกปกคลุมไปด้วยแสงสีดำพลังแห่งชีวิตและพลังแห่งความตายประสานเข้าด้วยกัน พลังทั้ง8นี้มาพร้อมกับคัมภีร์หนึ่งเล่มนอกจากนี้คัมภีร์ยังเปล่งแสงสีขาวและดำออกมามีอักขระลึกลับมากมายพุ่งเข้ามาบนคัมภีร์ <laughs> ค่ายกลป้องกันนั้นยิ่งใหญ่ที่ไม่อาจทำลายล้างได้กำลังก่อตัวขึ้น ความพ่ายแพ้ของจางหลัวเฉินถูกกำหนดไว้แล้วข้าไม่คาดคิดว่าเจ้าชนะเขาได้อย่างง่ายดายเช่นนี้ ผู้ฝึกฝนในชุดคลุมสีดำกว้างบนชั้นที่17หัวเราะอย่างแหบพร่า ความกังวลของหยานหงทู่เริ่มผ่อนคลายลงเล็กน้อย สีและแปดบทแห่งชีวิตและความตายกำลังทำงานร่วมกันแม้ว่าข้าจะรู้จักพวกเขาเป็นอย่างดีแต่ข้าก็ยังคงกลัวพวกเขา จางลั่วเฉินไม่เคยต่อสู้กับพวกเขามาก่อนและขาดความระมัดระวังนั่นคือสาเหตุที่เขาถูกซีซุ่มโจมตี เมื่อมาถึงสำนักงานใหญ่ของตระกูลหยานหลัวแม้แต่หลานอิงและชเวียก็ต้องหลบซ่อนอย่างระมัดระวังจางลั่วเฉินเผยร่องรอยของเขาออกมาดังนั้นเขาจึงถูกกำหนดให้ตายในวันนี้ ผู้ฝึกฝนในชุดคลุมสีดำกว้างกล่าวหยานหวงถู่ไม่ยอมลดความระมัดระวังลงเลยดวงตาของเขาจ้องไปที่กองกำลังในระยะไกล ซีสวดคาถาโบราณไม้เท้าสีดำในมือของเขาเปล่งแสงสีเทาออกมา ซีมองจางลั่วเฉินที่กำลังง่วงนอนและอดไม่ได้ที่จะยิ้ม การฆ่าจางลั่วเฉินเป็นสิ่งที่หลายคนต้องการทำ หากจางลั่วเฉินตายในมือของเขา เขาจะได้รับผลประโยชน์มากมายในอนาคต จู่ๆดวงตาของจางลั่วเฉินที่เคยหมองคล้ำก็เบิกกว้างและเปล่งประกายแสงที่ดุร้ายน่าสะพรึงกลัวร่างกายของเขาสั่นสะท้านราวกับถูกฟ้าผ่าและสมองของเขาก็เจ็บปวด ไม่นะ มันเป็นการโจมตีด้วยพลังสมาธิเขาโจมตีข้าด้วยพลังสมาธิได้ยังไง ซีกล่าวซีไม่คาดคิดว่าจางลั่วเฉินจะแบ่งวิญญาณเซียนของเขาออกเป็น6ส่วนแล้วแม้ว่าวิชาจับวิญญาณจะทรงพลังแต่ก็ไม่สามารถกำหนดเป้าหมายวิญญาณเซียนทั้ง6ในเวลาเดียวกันได้ดังนั้นจางลั่วเฉินจึงได้รับผลกระทบเพียงเล็กน้อยเท่านั้น สาเหตุที่เขาดูง่วงนอนตอนนี้ก็คือเขากำลังรอโอกาสอยู่ ยิ่งซีต้องการฆ่าจางลั่วเฉินมากเท่าไหร่ความบกพร่องในสภาพจิตใจของเขาก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น และการป้องกันพลังสมาธิของเขาจะอ่อนแอลง จางลั่วเฉินใช้ประโยชน์จากสถานการณ์พลังสมาธิระดับ 65 ของเขาปะทุออกมาอย่างเต็มที่มันพุ่งออกมาเหมือนเข็มนับพันเล่มและพุ่งเข้าใส่ร่างของซีแม้ว่าซีจะตกใจทันเวลาแต่เขาก็ไม่สามารถป้องกันมันได้หมดพลังสมาธิของเขาได้รับความเสียหายอย่างรุนแรง สีหน้าของซีซีดลงอย่างมากเขาถอยหลังไป 2-3 ก้าว จางลั่วเฉินพลังสมาธิของจางลั่วเฉินไม่ได้อ่อนแอไปกว่าของข้าเลย เป็นไปได้ยังไงกันเนี่ยเป็นไปไม่ได้ ซีคิดเขาตกตะลึงเขารีบปรับสภาพจิตใจและฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บจากพลังสมาธิ ซีฝึกฝนเส้นทางเทวะของวิแคนผู้ยิ่งใหญ่และพลังสมาธิของเขาเหนือกว่าของจางลั่วเฉินมากสาเหตุหลักที่ซีได้รับความเสียหายจากจางลั่วเฉินคือความปรารถนาที่จะชนะ ยิ่งซีต้องการฆ่าคู่ต่อสู้มากเท่าไหร่จุดอ่อนของเขาก็ยิ่งใหญ่มากขึ้นเท่านั้น จางลั่วเฉินไม่ได้โจมตีซีต่อในความเห็นของเขา ภัยคุกคามที่ใหญ่ที่สุดยังคงเป็น8บุตรแห่งชีวิตและความตายมือของเขาสร้างรอยประทับฝ่ามือและโจมตีเหมือนสายฟ้าแลบใส่มหาเซียนในขั้นความสมบูรณ์แบบอันยิ่งใหญ่ในขั้นพัฒนาการที่อยู่ตรงหน้าเขา หลังจากทำลายโซ่ตรวน30เส้น ร่างกายระดับกึ่งเทพของจาลั่วเฉินปลดปล่อยพลังศักดิ์สิทธิ์ออกมาจำนวนมากขณะที่เขาโจมตีอากาศก็ระเบิดออกมาทันทีพร้อมเสียงดังสนั่น มหาเซียนในขั้นความสมบูรณ์แบบอันยิ่งใหญ่ของขั้นพัฒนาการนั้นสงบและมีสติ คัมภีร์ชีวิตสีขาวที่ลอยอยู่เหนือศีรษะของเขาพลิกกลับอย่างรวดเร็ว มือของเขาสร้างรอยประทับเพื่อปะทะกับรอยประทับฝ่ามือของจาลั่วเฉิน ตุ้ม เมื่อรอยประทับฝ่ามือปะทะกันอักขระหนาแน่นก็หลุดออกมาจากคัมภีร์อีก7เล่มและพุ่งเข้าไปสู่แสงของคัมภีร์แห่งชีวิตเหนือมหาเซียนในขั้นความสมบูรณ์แบบอันยิ่งใหญ่ในขั้นพัฒนาการ พลังรวมของ8บุตรแห่งชีวิตและความตายมีการขยายใหญ่ระดับหนึ่ง ฝ่ามือของจางลั่วเฉินดูเหมือนจะกระทบกับกำแพงเหล็ก อีกฝ่ายไม่ขยับเลยแต่เขากลับถูกเหวี่ยงไปด้านหลัง มหาเซียนในขั้นความสมบูรณ์แบบอันยิ่งใหญ่ในขั้นพัฒนาการที่อยู่เบื้องหลังจางลั่วเฉินใช้ประโยชน์จากสถานการณ์และก้าวไปข้างหน้า มือขวาของเขาสร้างรอยนิ้วมือและจิ้มไปที่หลังของจางลั่วเฉิน ทั้งความเร็วและความแข็งแกร่งของเขาได้ไปถึงระดับที่น่าเหลือเชื่อจางลั่วเฉินยังคงถูกแทงทะลุ ไม่ว่าร่างกายของจางลั่วเฉินจะแข็งแกร่งแค่ไหนก็ตาม มิตินั้นบิดเบี้ยว นิ้วที่เล็งไปที่หลังของเขาอย่างชัดเจนถูกแทงทะลุรักแร้ของจางลั่วเฉิน จางลั่วเฉินบิดร่างของเขาในอากาศเขาใช้แขนเป็นกระบี่ฟันไปที่คอของมหาเซียนในขั้นความสมบูรณ์แบบอันยิ่งใหญ่ในขั้นพัฒนาการด้วยแสงที่เจิดจ้าร่างของมหาเซียนในขั้นความสมบูรณ์แบบอันยิ่งใหญ่ในขั้นพัฒนาการ หดตัวลงอย่างกระทันหันและกลายเป็นแสงสีดำเขาถอยกลับไปยังจุดเดิมของเขา กระบี่ของจางลั่วเฉินตัดผ่านอากาศ ในอีกทางหนึ่งมหาเซียนอีกคนในขั้นความสมบูรณ์แบบอันยิ่งใหญ่ในขั้นพัฒนาการคว้าโอกาสนี้ไว้เขากำหมัดแน่นและยิงเสาสายฟ้าที่หนาเท่าถังออกไป เสาสายฟ้าฟาดลงมาที่จางลั่วเฉินมันวนรอบจางลั่วเฉินและบินกลับไปที่ทางตรงกันข้ามโดยได้รับผลกระทบจากเขตแดนมิติอันลึกซึ้ง มันชนกับหมัดของมหาเซียนในขั้นความสมบูรณ์แบบอันยิ่งใหญ่ในขั้นพัฒนาการ มีเสียงดังกึกก้อง การแลกเปลี่ยนเมื่อสักครู่ดูเหมือนจะเกิดขึ้นทีละครั้งในความเป็นจริงความเร็วของพวกเขานั้นรวดเร็วมากนอกจากผู้ฝึกฝนระดับหัวกะทิบางคนเช่นหยานหวงถู่แล้วผู้ฝึกฝนคนอื่นๆสามารถมองเห็นเพียงร่างมนุษย์ที่กระพริบเท่านั้นสายฟ้าแลบแวบวาบและฟ้าร้องคำรามเสียงที่ดังก้องยังคงดังอยู่ มีเพียงชนชั้นนำที่แท้จริงเท่านั้นที่เข้าใจถึงความอันตรายนี้ ระฆังแห่งกาลเวลา ระฆังขนาดใหญ่ควบแน่นอย่างช้าๆและก่อตัวขึ้นจากจุดแสงนับไม่ถ้วนของเครื่องหมายแห่งกาลเวลาที่หมุนอย่างรวดเร็วโดยมีร่างของจาลั่วเฉินเป็นศูนย์กลาง กลับสู่ตำแหน่ง ผู้ฝึกฝนทุกคนรู้ดีว่าพลังแห่งกาลเวลาน่ากลัวเพียงใดแปดบุตรแห่งชีวิตและความตายหยุดโจมตีและกลับไปยังตำแหน่งเดิมพลังในร่างกายของพวกเขาระเบิดออกมาอย่างสมบูรณ์พวกเขาเปิดใช้งานคัมภีร์แห่งชีวิตและความตายเหนือหัวของพวกเขา ตุ้ม ระฆังแห่งกาลเวลาดังขึ้น และจุดแสงจำนวนมากของเครื่องหมายแห่งกาลเวลาก็ตกลงมาพร้อมกับคลื่นเสียงพวกมันพุ่งไปทุกทิศทางเหมือนคลื่น แสงจากคัมภีร์แห่งชีวิตและความตายปะทะกับจุดแสงของเครื่องหมายแห่งกาลเวลาและทำลายล้างพวกมันอย่างรวดเร็วตุ้ม ระฆังดังอีกครั้ง อักขระโบราณที่มีความหนาแน่นบินออกมาจากคัมภีร์แห่งชีวิตและความตายและชนเข้ากับจุดแสงของเครื่องหมายแห่งกาลเวลาทั้งสองหายวับไปในความว่างเปล่าอีกครั้ง ตุ้มตุ้ม เสียงระฆังยังคงดังอยู่แต่จุดแสงแห่งเครื่องหมายแห่งกาลเวลาไม่สามารถไปถึงระยะทาง900เมตรได้ พลังสมาธิของซีฟื้นคืนมาเขายืนอยู่ที่ขอบของค่ายกลและสังเกตจางลั่วเฉินในระฆังแห่งกาลเวลาเขากล่าวว่ามันไร้ประโยชน์ไม่มีพลังใดที่ทำลายค่ายกลนั้นยิ่งใหญ่ที่ไม่อาจทำลายได้เมื่อมันเปิดใช้งานไปแล้วแปดบุตรแห่งชีวิตและความตายสามารถดักจับมหาเซียนของข้ามาชี้โชว์ได้ชั่วขณะหนึ่งไม่ต้องพูดถึงเจ้าเลย เด็กอายุ8หรือ9ขวบยืนอยู่ในลานเมืองที่เต็มไปด้วยดอกชิวไห่ถัง7สีร่างกายของเขาอาบไปด้วยแสงสีเงินทั้งร่างเด็กคนนั้นก็คือผู้มีพลังอันดับหนึ่งของเผ่าอาชูราหลานอิง หลานอิงมองไปทางคลื่นการต่อสู้และเผยรอยยิ้มที่ชั่วร้ายออกมา เป็นชุดค่ายกลอันยิ่งใหญ่ที่ไม่อาจทำลายล้างได้ช่างเป็นการจัดการที่ไม่ง่ายเลยกับแปดบุตรแห่งชีวิตและความตายของตระกูลหยางหลัว หงฟู่สูง4 เมตร กล้ามเนื้อสีแดงสดของเขาถูกเปิดเผยออกมาเขายืนอยู่ไม่ไกลนักและหมัดของเขาใหญ่กว่าศีรษะของคนธรรมดาเขากล่าวด้วยเสียงทุ้มลึกว่า นั่นก็ต่อเมื่อพวกเขามีโอกาสสร้างกลุ่มและโอบล้อมคู่ต่อสู้เท่านั้น เมื่อนั้นพวกเขาจึงจะปลดปล่อยพลังที่แข็งแกร่งที่สุดของพวกเขาได้ หลานอิงพยักหน้า เชี่ยมีพลังมากกว่าที่ข้าคิดเขาพบแพะรับบาปอย่างจางลั่วเฉินแล้ว ไม่ว่าเขาจะแข็งแกร่งเพียงใดเขาก็ยังจะถูกไล่ตามจนกว่าจะหลบหนีได้ หงฟู่ถูกล่าว หลานอิงส่ายหัวและพูดว่า ถ้าเขาไม่มีสิ่งประดิษฐ์มหาเซียนแม้ว่าเราสองคนจะร่วมมือกันเราก็อาจไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาชีวิตมีพลังมากตราบใดที่ข้ากลืนกินเขาข้าจะก้าวไปสู่ระดับที่สูงกว่าอย่างแน่นอน หงฟู่ถูกล่าว ทำไมไม่ให้ข้ากลืนจางลั่วเฉินก่อนล่ะ ว่ากันว่าจางลั่วเฉินได้ฝึกฝนเจตจำนงเซียนระดับ2หากข้ากลืนเขาเข้าไปข้าจะเติบโตขึ้นจนแข็งแกร่งกว่าชีวิตแน่นอน เจ้าพูดถูกแต่จางลั่วเฉินได้ตกไปในค่ายกลที่ไม่อาจทำลายได้ข้ากลัวว่าเขาจะไม่มีทางรอดได้มันเป็นอาหารที่อร่อยมากข้าทำได้แค่ดูเขาถูกทำลาย หลานอิงกล่าวเขาส่ายหัวและถอนหายใจ พลังสมาธิของหยานหวงตู่ครอบคลุมไปทั่วเมืองเสมอมาแม้ว่าหลานอิงจะต้องการแอบโจมตีแปดบุตรแห่งชีวิตและความตายและปล่อยจารั่วเฉินออกไปโอกาสที่จะประสบความสำเร็จก็ริบหรี่ จารั่วเฉินยืนตรงในค่ายกลอันยิ่งใหญ่ที่ไม่อาจทำลายได้โดยยังคงสงบและมีสติ ออกมา จางลั่วเฉินกางมือซ้ายออกหยดน้ำสีดำปรากฏขึ้นเหนือฝ่ามือของเขาเขาพูดกับตัวเองว่า ข้าคงต้องทดสอบพลังของเจ้าเท่านั้น หยดสีดำนั่นคือสสารแห่งกาลและมิติมืด ปั้ง นิ้วทั้งห้าของจางลั่วเฉินพุ่งออกมาเขาเปิดใช้งานกฎแห่งกาลเวลามิติและกฎแห่งความมืดจำนวนเล็กน้อยกฎเหล่านั้นกระทบกับสสารกาลและมิติมืดทันใดนั้นหยดสีดำก็ระเบิดออกและปลดปล่อยไอพลังมืดอันทรงพลังออกมาโลกทั้งใบมืดลงทันทีในขณะนี้ดาวเคราะห์ทั้งดวงของตระกูลหยานหลัวถูกปกคลุมไปด้วยแสงสีดำโครงร่างของดวงดาวมืดลงและพร่ามัว เมืองซึ่งเป็นที่ตั้งของค่ายกลที่ยิ่งใหญ่ที่ไม่อาจทำลายได้ตกอยู่ในสภาพที่มืดมิดอย่างยิ่ง ในเวลาเดียวกัน มิติก็ขยายใหญ่ออกอย่างรุนแรงและโจมตีไปทุกทิศทางคลื่นกระแทกมิติอันทรงพลังได้โจมตีแปดบุตรแห่งชีวิตและความตายแม้จะได้รับการปกป้องจาก ค่ายกลที่ยิ่งใหญ่ที่ไม่อาจทำลายได้พวกมันก็ยังคงถูกเหวี่ยงกลับไป โอ้ไม่พลังนี้มัน ซียกไม้เท้าสีดำขึ้นเหนือศีรษะของเขาตรงหน้าเขามีสัญลักษณ์ของวิแคนทรงกลมกว้าง10 เมตรควบแน่นอย่างไรก็ตามร่างกายของเขายังคงกระเด็นออกไปและตกลงไปในซากปรักหักพังพลังของสสารกาลและมิติมืดนั้นทรงพลังยิ่งนักยิ่งไปกว่านั้นข้าได้ปลดปล่อยพลังแห่งกาลเวลามิติและความมืดออกไปเพียงประมาณ1 ใน 3เท่านั้นด้วยความเข้าใจในปัจจุบันของข้า ด้วยความคิดนั้น จางลั่วเฉินจึงแปลงร่างเป็นลำแสงสีทองและบินขึ้นไปบนท้องฟ้า กฎแห่งมิติในร่างกายของเขาพุ่งออกมาในเวลาเดียวกันควบแน่นเป็นกระบี่หลายสิบเล่ม และหมุนรอบร่างกายของเขาขณะที่เขาเข้าใกล้ม่านแสงของค่ายกล กระบี่มิติไล่รำทำลาย กระบี่นับสิบเล่มที่รวมตัวจากพลังแห่งมิติรวมเข้าด้วยกันและแทงออกไปทุกที่ที่ปลายกระบี่ผ่านไป มิติก็แตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ปราณกระบี่ฉีกมิติที่ม่านจอแสงของค่ายกลถูกฉีกออกจากกันด้วยเสียงดังปัง จนเกิดเป็นรูขนาดใหญ่ จางลั่วเฉินตามไปด้านหลังของกระบี่มิติและบินตามออกไป กระบี่มิติไล่รำเป็นวิชามิติที่จางลั่วเฉินฝึกฝนในดาวมืดมันยากกว่าการฝึกฝนวิชาเซียนระดับสูงของขั้นพันโกอันแน่นอนว่าวิชานี้ทรงพลังมากและสามารถฝ่าฟันทุกสิ่งได้ จางลั่วเฉินหายตัวไปหลังจากบินออกจากค่ายกลราวกับว่าเขาหายตัวไปในอากาศยานหวงตู่รีบวิ่งไปเมืองทันทีมีซากปรักหักพังขนาดใหญ่ใต้เท้าของเขาเต็มไปด้วยกำแพงที่พังทลายและพื้นดินเต็มไปด้วยหลุมบ่อมันมืดสนิท พลังแห่งความมืดกัดกร่อนไปทั่วทั้งเมืองและพื้นที่ที่ถูกปกคลุมด้วยค่ายกลเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้จางลั่วเฉินใช้พลังอะไร หยานหวงถู่ตะโกนและซักถามแปดบุตรแห่งชีวิตและความตายและสี่แม้ว่าบุตรแห่งชีวิตและความตายทั้ง8จะถูกคลื่นกระแทกมิติพัดหายไปแต่การป้องกันของพวกเขาก็ยังคงแข็งแกร่งและพวกเขาไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัสอย่างไรก็ตามทุกคนต่างก็อ่อนแอราวกับว่าพวกเขาแก่ลงไปหลายร้อยปีในพริบตาเดียว ด้วยเลือดที่บุมปากของเขาซีคานออกมาจากซากปรักหักพังและพูดว่า ความมืดมิติ เวลา มันคือ สสารแห่งกาลและมิติมืดมันถูกค้นพบโดยจางลั่วเฉิน <coughs> ร่างของหยานหวงถู่ปรากฏขึ้นและมาอยู่เคียงข้างซีเขาเอาฝ่ามือกดลงบนหลังของเขา พลังเซียนพุ่งออกมาจากฝ่ามือของหยานหวงตู่ช่วยให้ซีปรับแต่งพลังแห่งความมืดที่ลุกรานร่างกายของเขา ผมของซีเปลี่ยนเป็นสีขาวและใบหน้าของเขาดูเหมือนคนตายเขาพูดว่า มันคือสสารและมิติมืดที่เป็นของเหลวแม้ว่ามันจะเป็นเพียงหยดน้ำแต่มันก็ขยายพื้นที่ได้หลายพันเท่าในพริบตา ฝุ่นละอองเพียงจุดเดียวสามารถขยายขนาดได้เท่ากับพระราชวังหรืออาจจะใหญ่กว่านั้นด้วยซ้ำแม้ว่าพื้นที่รอบๆจางลั่วเฉินจะขยายออกไปคลื่นกระแทกมิติที่ระเบิดออกมาก็สามารถฆ่ามหาเซียนในขั้นความสมบูรณ์แบบอันยิ่งใหญ่ในขั้นพัฒนาการในทันที นอกจากนี้พลังแห่งกาลเวลาจำนวนมากและพลังแห่งความมืดจำนวนเล็กน้อยก็พุ่งเข้ามา นั่นคงเป็นเพราะเส้นทางแห่งความมืดของจางลั่วเฉินยังคงอยู่ในช่วงเริ่มต้นโดยมีพลังแห่งความมืดเพียงเล็กน้อยในสสารกาลและมิติมืด เพราะอย่างนั้นข้าจึงยังมีชีวิตอยู่ ใบหน้าของหยานหงตู่กลายเป็นน่าเกลียด เขากล่าวว่า หากสสารการมิติมืดนั้นน่ากลัวขนาดนั้น แสดงว่าจางลั่วเฉินยังคงไร้เทียมทานไม่ใช่หรือ ใครจะสามารถควบคุมเขาได้ในสกาล่าสวรรค์กัน ซีส่ายหัว มันไม่ง่ายขนาดนั้น แม้ว่าสสารการละมิติมืดปะทุด้วยจะปะทุด้วยพลังที่ไม่มีใครเทียบได้ในทันที แต่ก็ยากที่จะควบคุมพลังนี้ เมื่อกี้พื้นที่ยังเล็กมาก จางลั่วเฉินยังคงอยู่ในระยะโจมตีของสสารแห่งกาลมิติมืดด้วย ถ้าข้าจำไม่ผิด จางลั่วเฉินคงได้รับบาดเจ็บ และอาการก็ค่อนข้างสาหัสด้วย และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม
ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผมสำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ